ภูเก็ต หาดใหญ่ กรุงเทพผนึกกำลังจัดเครือข่ายทัวร์รอเปิดประเทศ คือมันเป็นสัญญาณว่าผู้ประกอบการทัวร์เหล่านี้ใน3จังหวัดนี้เขามั่นใจกันจริงๆแล้วใช่ไหมว่าเราจะสามารถเปิดประเทศได้ แต่ไม่ได้บอกนะว่า3จังหวัดนี้รอเปิดก็คือถ้าภูเก็ตน่ะกรกฎาที่ตามข่าวแต่ว่ากรุงเทพก็จะต้องเป็นตุลาแต่ว่าหาดใหญ่ก็คือในจังหวัดสงขลาไม่ได้มีแนวโน้มเลยว่าจะได้ตอนเดือนตุลาเพราะว่าไม่ได้อยู่ในรายชื่อของ10จังหวัดท่องเที่ยวที่จะได้ไม่ต้องกักตัวภายในปีนี้ แต่เขาอาจจะหวังมกราปีหน้าก็ได้มั้งใครจะอ๋อเป็นเครือข่ายที่ว่าอย่างนี้ส่งต่อก็คือถ้าเกิดว่าภูเก็ตนี่เขาจะได้ก่อนตอนเดือนกรกฎาใช่ไหมแล้วพออยู่ในภูเก็ตเสร็จปุ๊บเนี่ยส่งต่อไงมาที่กรุงเทพหรือมาที่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงๆก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่หาดใหญ่นี่เขาก็จะได้จากประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียเยอะเป็นหลักนะครับก็ช่วงนี้ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยจะมั่วไปมั่วมาแต่โดยรวมแล้วก็คือเป็นการทิศทางเป็นการเดินหน้าสู่การเปิดประเทศ เพราะว่ายังไงได้ฉีดกันแน่แหละแต่ว่าฉีดกันแบบเยอะแค่ไหนเร็วแค่ไหนอันนี้ก็อีกเรื่องนึง ถ้าฉีดเยอะฉีดเร็วก็แน่นอนมีความหวังว่าจะได้เปิดประเทศไม่ต้องกักตัวแต่วงเล็บหมายเหตุ คนที่เข้ามาก็จะต้องฉีดวัคซีนครบ2เข็มตามเงื่อนไขของเขา แต่ก็แอบหวังว่าคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็อาจจะได้ ผลประโยชน์นิดนึงว่าได้ลดวันกักตัวถ้าเกิดถึงขั้นเลิกกักนี่คงสำหรับคนยังไม่ได้ฉีดนี่คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าหวังว่าจะได้ลดวันกักตัวอย่างน้อยก็กลับมาเหลือ10วันเหมือนกับเดือนเมษาหรือว่าเหลือ7วันได้เลยยิ่งดีถ้าคนไทยได้ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้ว คือก็ลองคิดดูว่าถ้าคนไทยฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วอย่างน้อยก็จนถึงก่อนตุลาฉีดกันไปเยอะแล้วเนี่ยมีเหตุผลอะไรต้องกลัวอีก เพราะว่าหลายประเทศก็ได้ออกมา ฟันธงแล้วว่าพออย่างเช่นวันก่อนพูดข่าวอิตาลีไปว่าลดการติดเชื้อหรือเสียชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจลงได้ถึง 80% หลังจากที่เขาระดมฉีดวัคซีนกันไปประมาณเกือบ14ล้านคนทั่วประเทศแล้วอะหมายถึงเข็มแรกนะแค่เข็มแรกนะ เขาลดการติดเชื้อเสียชีวิตกันไปเยอะมากเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ถ้าก่อนตุลา ที่ว่า9จังหวัดเขาจะได้ไม่ต้องกักตัวเดือนตุลาเนี่ย ถ้าก่อนตุลาเป็นข่าวว่าได้ฉีดกันไปเยอะมากพอสมควรแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วไง คือมันยังมีความเสี่ยงเรื่องไวรัสกลายพันธุ์อะไรอยู่ที่ต้องระวังแต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องของจิตใจเนี่ยก็ไม่ควรต้องกลัวเหมือนกับตอนช่วงนี้อีกต่อไปแล้ว ครับเดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือเดาว่าน่าจะเป็นเครือข่ายการส่งต่อ โดยที่เริ่มต้นจากภูเก็ตก่อน เสร็จแล้วที่เขาบอกว่ากรกฎาเลิกกักตัวภูเก็ตอะไรเงี้ยก็คือแต่ต้องอยู่ในภูเก็ตก่อน7วัน แล้วก็อยู่ใน seal route พื้นที่ที่เขาจัดไว้แต่หลังจากครบ7วันก็สามารถอิสระได้ทั่วประเทศแต่ทีนี้เขาคงอยากจะรับเป็นทัวร์เข้ามาก็คือเป็นทัวร์มาอยู่ในภูเก็ตก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่กรุงเทพหรือว่าหาดใหญ่ครับอันนี้คือเดาเอา กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว 3 เมืองหลักภูเก็ต หาดใหญ่กรุงเทพจับมือผนึกเครือข่ายเตรียมพร้อม วางแผนจัดโปรแกรมท่องเที่ยวรอรัฐบาลเปิดประเทศ เผยเตรียมประสานเอเย่นทัวร์ในต่างประเทศโดยเฉพาะเอเย่นทัวร์ในจีน คงจะหวังจีนนั่นแหละที่วางมัดจำค้างไว้ก่อนเกิดโควิดเข้ามาเที่ยวไทย วางมัดจำก็คือแสดงว่ายังไงเราได้เงินเขามาแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ส่งของคือได้เงินมาบางส่วน ก็ที่เคยเสนอข่าวไปว่าอย่างเช่นทางการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไป hard sell พวกพี่ๆในเอเชียเอาไว้เยอะสุดท้ายแล้วคือยังไงคือเขา hard sell ไว้ว่าเดี๋ยวกรกฎาเป็นต้นไปเนี่ยจะได้เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายยังไม่ได้อีกเนี่ยรับรองมีปัญหาแน่ๆ ตอนนี้ก็คือผู้ประกอบการมัคคุเทศก์ก็คือไกด์อาชีพที่สงขลาบอกว่าขณะนี้กลุ่มนักธุรกิจ ทัวร์ในหาดใหญ่สงขลาได้ร่วมกับผู้ประกอบการและบริษัททัวร์ในภูเก็ตและกรุงเทพก็แค่แปลกใจว่าอยู่ดีๆหาดใหญ่โผล่มาจากไหน แต่ก็อย่างที่บอกคือหาดใหญ่ก็รับนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะคงจะหวังเรื่องนั้นอยู่ ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อโควิดสงบลงมีแผนจะดึงนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล ก็คือหลีเป๊ะนี่รู้สึกจะต้องไปลงเครื่องที่หาดใหญ่ก่อนแล้วก็นั่งรถไปอีกไกลๆเพื่อที่จะไปที่สตูลแทนนะครับแล้วจะเชื่อมโยงมายังหาดใหญ่สงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราช เนื่องจากผู้ประกอบการหลายบริษัทมีสายสัมพันธ์กับบริษัททัวร์ในจีนประมาณ20บริษัท และยังมีสัญญาเดิมก่อนเกิดสถานการณ์โควิดที่จะนำทัวร์จากจีนมาท่องเที่ยวที่กรุงเทพและภูเก็ต โดยได้วางเงินมัดจำไปแล้วประมาณ20ล้านบาทเอ๊ะตกลงใครมัดจำใครเนี่ยหรือเราไปมัดจำเขา ประมาณว่าต้องรีบเอากลับเข้ามาไม่งั้นจะได้เงินมัดจำคืนอย่างนี้ป่ะไม่รู้ใครมัดจำใครนะเมื่อโควิดสงบลงก็จะนำกลุ่มบริษัทคู่สัญญามาลงก่อน โดยทางกลุ่มผู้ประกอบการบริษัททัวร์หาดใหญ่สงขลาจะทำโปรแกรมทัวร์นำเสนอไปตามที่นักท่องเที่ยวจีนนิยมแสดงว่าเขาจะมาจริงใช่ไหม ส่วนนักท่องเที่ยวหลักอย่างมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียก็คือประเทศที่อยู่ด้านล่างของเราทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นลูกค้าหลักของเขานะคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งด้วยปัจจัยเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อกำลังซื้อของนักท่องเที่ยวที่อ่อนตัวลงมากจากสถานการณ์โควิด ก็คือแนวทางของเขาหลังจากที่โควิดสงบลงก็คือที่ทำได้ทันทีเลยคือดึงนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามา และได้ร่วมมือกันกับกลุ่มที่มี connection กับบริษัททัวร์ในจีนเพราะขณะนี้ จากที่อ่านข่าวหนึ่งคือจีนเขาก็ฉีดกันไปสัก300กว่าล้านคนแล้วอะนะเหลืออย่างเดียวคือจะให้ออกเมื่อไหร่แล้วออกมาแล้วเราพร้อมรับเขาไหมเพราะว่าเรายังฉีดวัคซีนกันน้อยอยู่ แต่แปลกใจนะได้ยินจากในทีวีอ่ะ คือเขาพูดเหมือนกับว่าคนต่างชาติที่ยังไม่มาเนี่ยเพราะว่าเขากังวลเรื่องโควิดในประเทศเรา ถ้าประเทศเราเร่งฉีดวัคซีนก็เลยจะได้ปลอดภัยเขาจะได้อยากมาจริงๆมันตรงกันข้ามนะ คือเราอ่ะไม่รับเขาเองเพราะว่าเราเนี่ยกลัวเขาไง เรากลัวเขาเพราะเรายังไม่ได้ฉีด ฉะนั้นมันตรงกันข้ามคือเราเป็นฝ่ายไม่พร้อมรับเขาเอง ขณะนี้นักท่องเที่ยวจีนมีกำลังซื้อที่ดีแข็งแรงและในภายในประเทศจีนมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจสู่ภาวะปกติในทางที่ดีเอาทำไมยังไม่เปิดอีกอ่ะ และมีการท่องเที่ยวภายในประเทศค่อนข้างจะดีแล้วก็เป็นว่าเป็นกลุ่มนำร่องก่อนนะครับ นำร่องก่อนว่าถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะดึงทัวร์มาเที่ยวทันที เมื่อไทยเปิดประเทศก็สามารถบริการอำนวยความสะดวกได้ทันทียังไงก็ตามอยากจะขอนำเสนอไปยังรัฐบาลว่าควรมีการติดป้ายภาษาจีนตามสถานที่สำคัญเอานี่ยังไม่มีอีกเหรอ มันก็น่าแปลกมากๆว่า คนจีนเขามาเที่ยวเราประมาณ11ล้านคนในปี 2019 แต่ว่าเขาไม่มีฟรีวีซ่าเข้าประเทศเรา เรายังต้องให้เขาขอวีซ่า on arrival อยู่อีกอะไรเงี้ยไม่รู้อันนี้เขารู้เรื่องนี้หรือเปล่านะทั้งที่เหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยได้รับสิทธิพิเศษเท่าไหร่ มันก็แปลกแหละแล้วที่เรายังไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้ารายใหญ่มากนักเพราะว่าอย่างประเทศที่ประเทศฝรั่งหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็มีป้ายภาษาจีนนะดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะง้อนักท่องเที่ยวใช่ไหมแต่เขากลับจะมีนะ อันนี้คือที่ข่าวนี้พูดคือเรายังไม่ค่อยจะมีก็คืออยากให้มีป้ายภาษาจีนตามสถานที่ราชการถนนสนามบินสถานีขนส่ง ของเรามีแต่ภาษาไทยอ่ะรู้ ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยจะมีเลยสถานีรถไฟสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมร้านจิวเวลรี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอันดับ4ของโลกได้ยังไงก็คือด้วยความที่โชคดีล้วนๆบุญเก่าล้วนๆแต่ว่าคนจัดการไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนัก เขาบอกว่าหาดใหญ่สงขลามีความพร้อมทั้งสถานที่เที่ยวทางชายทะเล น้ำตกแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เมืองร้านอาหารภัตตาคารจิวเวลรี่เครื่องหนังที่พักและประการสำคัญวัฒนธรรมประเพณีภาษาที่สอดรับกับชาวจีนโดยมัคคุเทศก์บริษัททัวร์มีความพร้อมด้านภาษาอังกฤษภาษาจีนและมาลายู ก็แปลกเนาะเหมือนเขาจะมีความหวังกันมากทั้งที่ยังไม่ได้ติดอยู่ในรายชื่อ10จังหวัดที่จะได้เลิกกักตัวภายในปีนี้ก่อนแท้ๆในฐานะผู้ประกอบการอาชีพนำเที่ยวในจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวของชาวมาเลเซียมาร่วม40ปี มี connection กับพ่อค้านักธุรกิจตลอดช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 แต่ตอนนี้การลงทุนภายในมาเลเซียอ่อนแอมากไม่สามารถจะลงทุนใหม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่ต่อเนื่องทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายสูงในขณะที่ไม่มีรายได้เข้ามา แปลกมากอ่ะประเทศพวกนี้นะรวมทั้งของเราด้วยเนี่ยตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยปิดสนิทใช่ไหมของเราก็ ถึงจะเข้ามาก็ต้องกักตัวก็ถือว่ายังไม่เปิดอยู่ดี แต่ว่าประเทศที่ปิดสนิทเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ว่าเราก่อนหน้านี้ปีที่แล้วไปแขวะประเทศฝรั่งเอาไว้ที่เขา ติดเชื้อเยอะเสียชีวิตเยอะ แต่ว่าตัวเราเองก็กลับแย่เหมือนกันอย่างมาเลเซียเนี่ยออฟรู้ ว่า จะออกก็ต้องขออนุญาตจะเข้าก็ต้องขออนุญาตแล้วก็แน่นอนกักตัวเหมือนเราโรงพยาบาลสนามก็เหมือนเราแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เศรษฐกิจภายในมาเลเซียก็ไม่ค่อยจะดีก็แปลกอยู่เหมือนกัน ว่าไอ้ที่ปิดสนิทก็ไม่ค่อยจะดีอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ปิดสนิทก็ยังพุ่งเอาพุ่งเอาก็แสดงว่าการปิดสนิทนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ <laughs> มันอะไรอะไรมันดีขึ้นเสมอไปเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ